คลิปนี้สิพามากินขนมพุดดิ้งเนาะจ้าเป็น ไวท์พุดดิ้ง ทรีโอเจลลี่ กระปุกนี่ยี่สิบห้าบาทจ้าเดี๋ยวมาจากเซเว่นเนาะมีน้องหมีด้วยเห็นไหมน่ารักแพ็กเกจ แช่เย็นๆมากนะจ๊ะ เดี๋ยว ขออภัยค่ะขอเช็ดน้ำ แกะกินเลย ว้าวแพ็กเกจแบบ ทำดีอะ แยกพุดดิ้งเอ้ยแยกเจลลี่เนาะนี่จ้ะ เพิ่นแยกเจลลี่ไว้ส่วนข้างบนเนาะ แล้วทำยังไงต่อ อ๋อแพ็กเกจมันเป็นแบบนี้จ้ะเนี่ยพุดดิ้งอยู่ข้างล่างอันนี้เจลลี่แบบเป็นชั้นสองชั้นนี่เนาะจ้ะ แล้วก็เทลงไปเลยเนาะ อืม เจลลี่ไม่มีกลิ่นนะ อืมเข้าใจทำแพ็กเกจจ้ะเอ้ยเข้าใจทำแพ็กเกจ แพ็กเกจน่ารัก เป็นซีช่องจ้ะ ไหนเขาเขียนบอกว่าอะไรอีกไหมอ่ะ อืม พุดดิ้งเจลลี่เนาะ มาชิมกันได้จ้ะ ว่ารสชาติเป็นจังใดแต่สีน่ากินนะจ้ะเป็นเห็ดแบบเจลลี่นี่กับมีชิ้นพุดดิ้งแบบนี้นะจ๊ะหั่นเป็นลูกเต๋า เดี๋ยวลองชิมน้ำกันเนาะ อืม หอมนม ฟินตรงแบบว่าเคี่ยวพุดดิ้งเนี่ยนะจ๊ะเอ้ยเคี่ยวแบบเจลลี่เนาะ อืม อันนี้ เนื้อพุดดิ้ง อืม อร่อย หวานกำลังดีแล้วจ้ะ อุ้ยชอบตรงแบบว่าเจลลี่แบบกรุบๆอ่ะ แต่มีความรู้สึกเดี๋ยวกินแบบกินเหมือนน้ำผึ้งด้วยนะ เดี๋ยวอ่านสิ ว่ามีน้ำผึ้งไหม
เนี่ยเขาภาพหมีเขาเป็นรูปหมีถือน้ำผึ้งอยู่เนี่ย
รูปหมีถือน้ำผึ้งเนาะเป็นสัญลักษณ์หมีถือถือน้ำผึ้งแต่ไม่ได้เขียนนะว่า ผสมน้ำผึ้งหรืออะไรอะไรเงี้ย นี่จ้ะ กินแล้วเด็กกินของน้ำผึ้งหอมน้ำผึ้งอะจ้ะ หอมนมน้ำผึ้งแล้วก็หวานกลมกล่อมลงโตแล้วก็แพ็กเกจน่ารักมากเลยจ้ะ อืม
เยลลี่เขาแต่ละสีนี่มีรสชาติต่างกันไหมครับ หรือว่าเขาทำสีไว้สวยๆแต่ครับ
ทำสีสวยงาม แต่พอเคี้ยวไปเนาะที่บอกอะได้รสชาติของน้ำผึ้งอะแต่มันจะมีสีเนี้ยสีคล้ายๆแบบ brown sugar อะไรประมาณนี้เนาะ เป็นรสชาติของน้ำผึ้งจ้ะ หอมน้ำผึ้งอ่อนๆแต่เขาไม่ได้เขียนบรรยายบอกอะไรนะตรงข้างกระปุกแต่จะมีรูปสัญลักษณ์แบบเป็นน้องหมีอุ้มแบบ ถังน้ำผึ้งอะ
ลองลองกินเฉพาะสี ฟ้าอย่างเดียวนะครับว่ามันมันรสชาติยังไงครับอยากรู้
อืมสีฟ้า
กินกินแบบสีเดียวเลย
พุดดิ้งสีฟ้า อันนี้ไม่มีรสชาติเนาะ กินกินออกสีชาๆแล้วกัน สีชาๆ อืมตัวนี้ หวานอร่อย แล้วตัวไหนมีน้ำผึ้งอ่ะเมื่อกี้แบบเทรวมกันไปแล้วอะค่ะ มันจะมีแบบพุดดิ้งสีใสด้วย น่าจะเป็นตัวสีใสค่ะ เป็นรสแบบมีรสของน้ำผึ้งหอม อืม ซดน้ำไม่สะใจอ่ะยกซดแบบนี้ก็ได้เนาะ หืมแซ่บอร่อยล่องโตน่ารักยี่สิบห้าบาทไปหาซื้อมาได้เลยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง MeYada_pagin นะจ๊ะเอาไปพอกันคลิปหน้าเนาะสิพามากินหยังอีกขอพระเจ้าอวยพรจ้า